ตอนที่สอง ยุทธศาสตร์ปกป้องเมืองหัวหินจากโควิด สิบเก้า ในช่วงนี้เริ่มมีการแพร่ระบาดโรคติดเชื้อไวรัสโคโรนา สองพันสิบเก้า หรือโควิด สิบเก้า รอบสองในช่วงที่ผ่านมา และพบผู้ติดเชื้อเพิ่มขึ้น เสี่ยงต่อการแพร่ระบาดเป็นวงกว้าง ในฐานะเทศบาลเมืองหัวหิน เป็นองค์กรปกครองส่วนท้องถิ่นในการดูแลประชาชนในพื้นที่ จึงได้มีการวางแผนยุทธศาสตร์ในการป้องกันการแพร่ระบาดโควิด สิบเก้า เขตเทศบาลเมืองหัวหินจำนวนสี่ด้าน ดังนี้ หนึ่ง การสแกนพื้นที่ เทศบาลเมืองหัวหิน ได้จัดเจ้าหน้าที่ลงพื้นที่ตรวจสอบ และจัดทำแผนสำรวจแรงงานต่างด้าวในแคมป์ก่อสร้าง และร้านค้าอาหารทะเลในตลาดนัดเขตเทศบาล เพื่อตรวจสอบประวัติการเดินทางเข้ามาในพื้นที่ พร้อมสร้าง คิว อาร์ Code หัวหินชนะ เพื่อให้ประชาชนในพื้นที่ และผู้ที่เดินทางเข้ามาในหัวหิน กรอกข้อมูลรายละเอียดต่างๆ ซึ่งจะเป็นข้อมูลพื้นฐานส่งตรงเทศบาล เพื่อเป็นแนวทางในการจัดลงพื้นที่สำรวจผู้มีความเสี่ยงในพื้นที่ต่างๆ ในเขตเทศบาลเมืองหัวหินต่อไป สอง การบูรณาการข้อมูล ซึ่งเป็นการนำข้อมูลข่าวสารที่ถูกต้องจากหน่วยงานรัฐเพื่อบูรณาการร่วมกัน และนำไปวางแผนทางปฏิบัติให้ทันต่อสถานการณ์ พร้อมระดมกำลังเจ้าหน้าที่อาสาสมัครสาธารณสุข เทศบาลเมืองหัวหิน เพื่อรายงานความเคลื่อนไหวเกี่ยวกับมาตรการการป้องกันโควิด สิบเก้า และข้อมูลอื่นๆที่เกี่ยวข้อง ตลอดทั้งแนวทางการป้องกันโควิด สิบเก้า ภายในชุมชนของตนเอง เพื่อเป็นประโยชน์ต่อการปฏิบัติงานลงพื้นที่ สาม การประชาสัมพันธ์เชิงรุก เน้นการประชาสัมพันธ์เชิญชวน ให้ประชาชนร่วมมือในการป้องกันการแพร่ระบาดของโรค โดยการประกาศให้เมืองหัวหิน เป็นพื้นที่สวมหน้ากากอนามัยแบบ หนึ่งร้อยเปอร์เซ็นต์ ในรูปแบบต่างๆ พร้อมเน้นย้ำให้ประชาชนอย่าได้ตระหนกกับข่าวการแพร่ระบาดของโควิด สิบเก้า แต่ให้ตระหนักกับการปฏิบัติตามมาตรการป้องกันและควบคุมโรคอย่างเคร่งครัด สี่ หัวหิน เมือง เอช ดี ซี หรือ Hygiene Distancing Clean เทศบาลเมืองหัวหิน ได้มีการจัดอบรมให้กับภาครัฐ ภาคประชาชน ได้มีความรู้ความเข้าใจในการรับมือกับโควิด สิบเก้า ไปแล้ว เมื่อครั้งที่มีการระบาดโควิด สิบเก้า ที่ผ่านมา ในครั้งนี้จึงวางแผนกระตุ้นอีกครั้ง ซึ่งเป็นการดูแลด้านสุขลักษณะ การรักษาระยะห่างทางสังคม และการรักษาความสะอาดภายในหน่วยงาน ร้านค้าของตนเอง
ครับก็จากที่เกิดสถานการณ์โควิดนะครับระบาดในพื้นที่ประเทศไทยเรานะครับแล้วก็มีจังหวัดข้างเคียงเราหลาย ๆ จังหวัดที่มีการติดเชื้อนะครับ HuaHin ที่เดียวกันนะครับก็ก็เคยมีข้อมูลว่าเราเคยมีการติดเชื้อจากที่อื่นแล้วเข้ามาอยู่พื้นที่เรานะครับ ตั้งแต่วันนั้นถึงวันนี้ทางเทศบาล HuaHin เองเนี่ยก็ยังนี้ยังมีการเฝ้าระวังอยู่ ยังมีการเชิญชวนประชาสัมพันธ์ให้ประชาชนเนี่ยเฝ้าระวังในเรื่องของการป้องกัน เช่น สวมหน้ากากอนามัย รวมถึงการเว้นระยะห่างทางสังคมในการที่ไม่อยู่ใกล้ชิดกันนะครับ รวมถึงวันนี้มาตรการต่างเทศบาลเองเนี่ยซึ่งทางตลาดฉัตรชัยเนี่ยมีพื้นที่เสี่ยงเช่นเดียวกันเพราะมีคนจะต้องเข้ามาจับจ่ายใช้สอยทุกวันจำนวนมาก ทางเทศบาลก็เลยจัดจุดคัดกรองไว้ทั้งหมด สิบเอ็ด จุด เพื่อเป็นการตรวจทานว่าคนที่เข้าตลาดนั้นมีอุณหภูมิร่างกายสูงหรือไม่นะครับ รวมถึงให้มีการลงชื่อไว้เผื่อถ้าเกิดมีประเด็นอะไรมีปัญหาขึ้นมาก็สามารถติดตามได้ รวมถึงให้มีเจลล้างมือนะครับ วันนี้ซึ่งเป็นมาตรการหนึ่งเทศบาลเราทำอยู่อย่างต่อเนื่อง ตั้งแต่วันที่เกิดเหตุจนปัจจุบันนะครับ วันนี้ยังทำอยู่ต่อไปนะครับ อีกเรื่องที่ฝากไว้คือก็ฝากพี่น้องชาว HuaHin นะครับในช่วงนี้นะครับ ก็เป็นช่วงที่จะมีการเลือกตั้งนะครับ ก็ยังไม่มีผู้บริหารเทศบาล ซึ่งทางเทศบาลเองก็เลยมีการมาตรการเช่นเดียวกันว่าก็อยากจะขอความมือให้พี่น้องประชาชนเนี่ยช่วยกันเฝ้าระวังดูแลนะครับ ถ้าไปพื้นที่เสี่ยงที่มีการติดเชื้อหรือระบาด ถ้ากลับเข้ามาแล้วควรจะมีการกักตัวให้เฝ้าสังเกตอาการนะครับ รวมถึงให้ถือบัตรตามมาตรการที่รัฐบาลบอกไว้ เช่นเว้นระยะห่างทางสังคม สิ่งสำคัญคือสวมหน้ากากอนามัยล้างมือบ่อยๆ รวมถึงถ้าทานอาหารร่วมกันก็ใช้ช้อนกลางเป็นต้นนะครับ ก็ขอความมือครับเพื่อ HuaHin เรานั้นจะได้เป็นเมืองที่ปลอดภัยต่อไป ครับ ขอบคุณมากครับ
การขับเคลื่อนยุทธศาสตร์ และการปกป้องเมือง HuaHin เป็นการสร้างความเข้าใจให้กับประชาชน และให้ประชาชนเฝ้าระวังคนในพื้นที่ หากพบเห็นผู้ที่มีแนวโน้มมาจากพื้นที่เสี่ยงหรืออาการเสี่ยง ติดต่อประสานงานโดยตรงได้ที่ สาธารณสุขอำเภอ HuaHin ศูนย์ สาม สอง หก ห้า สอง เก้า สอง สาม และกองสาธารณสุขและสิ่งแวดล้อมเทศบาลเมือง HuaHin ศูนย์ สาม สอง ห้า หนึ่ง หนึ่ง ศูนย์ สี่ เจ็ด ต่อ หนึ่ง ศูนย์ เจ็ด